ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราที่จะพาคุณไปพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิต ในวัยเกษียณให้มีความสุขและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุนั่นก็คือการดูแลและฟื้นฟูกล้ามเนื้อขา ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันมีผลโดยตรงต่อความสามารถในการเคลื่อนไหว และความมั่นคงในชีวิตประจำวันของเรา เราทุกคนทราบดีว่าเมื่ออายุมากขึ้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะลดลง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขา ซึ่งมีผลต่อการเดินการลุกจากเตียง และการทรงตัวในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงขึ้นด้วยอาหารเช้า และกิจวัตรที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากมาย แต่สามารถช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ขาของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแค่การทำตามกิจวัตรเช้าเล็กๆ นี้ทุกวันคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ในระยะเวลาไม่นานจากอาการขาอ่อนแรงก็จะเริ่มดีขึ้น และคุณจะกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจมากขึ้น พร้อมกับการป้องกันการหกล้ม และเพิ่มความเป็นอิสระ ในชีวิตประจำวันอย่าลืมติดตามไปจนจบเพื่อไม่พลาดเทคนิคที่สำคัญในการดูแลขาของคุณในวัยเกษียณ การมีอายุถึง 60 ปีไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมรับการสูญเสียการเคลื่อนไหว การทรงตัวหรือความเป็นอิสระของตนเอง เพราะตอนนี้ข่าวดีได้มาถึงแล้วทุกอย่างสามารถย้อนกลับได้และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง และไม่ต้องออกกำลังกายอย่างหนัก เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่หลายคนมองข้ามนั่นคืออาหารมื้อแรกของวันมันอาจดูธรรมดาอาจฟังดูเหมือนอะไรที่คุณเคยได้ยินมาหลายครั้งแต่ความจริงแล้วมื้อเช้าที่ถูกต้องสามารถปกป้องขาของคุณจากการเสื่อม หรือในทางกลับกันอาจทำให้กล้ามเนื้อขาของคุณอ่อนแรงลงทุกวัน นักโภชนาการหลายคนในปัจจุบันเริ่มกังวลมากขึ้น เพราะผู้สูงวัยจำนวนมากเริ่มวันใหม่ผิดวิธีบางคนข้ามมื้อเช้าไปเลยบางคนดื่มแค่กาแฟบางคนกินขนมปังขาว ซึ่งไม่มีสารอาหารที่จำเป็นและบางคนคิดว่าการดื่มแต่น้ำเปล่าก็พอแล้ว ร่างกายจึงเข้าสู่ภาวะแคตาบอลิก หรือภาวะที่ร่างกายเริ่มดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อของตัวเองมาใช้ คุณรู้หรือไม่ว่ากล้ามเนื้อกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบคืออะไร ใช่แล้วคือกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อขาเป็นหัวใจของการเดินการยืนการทรงตัวและการป้องกันการล้มการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทัฟส์ University พบว่าผู้สูงวัยสามารถฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้ถึง 35% ภายในเวลาเพียง 8 สัปดาห์หากเริ่มต้นวันด้วยมื้อเช้าที่เหมาะสม และอาหารที่ใช้ก็ไม่แพงไม่แปลกใหม่ คุณอาจมีอยู่ในบ้านแล้ว ด้วยซ้ำเพียงแต่คุณยังไม่ได้กินในเวลาที่ถูกต้องหรือจับคู่ให้เหมาะสม ในอีกไม่กี่นาทีถัดไปเราจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 มื้อเช้าที่ง่าย แต่ได้ผลจริงตามงานวิจัย ที่ช่วยให้คุณรักษากล้ามเนื้อขาเพิ่มความแข็งแรงลดตะคริว และปรับสมดุลในการเดินได้อย่างมหัศจรรย์ และตอนท้ายเรายังมีเมนูพิเศษ ที่เปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุจำนวนมากมาแล้ว เพียงแค่กินตอนเช้าเท่านั้น อย่าเพิ่งไปไหนนะครับถ้าคุณคิดว่ากล้ามเนื้อที่สูญเสียไปไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ เราอยากให้คุณเปิดใจเพราะนี่คือความจริงที่ได้รับการพิสูจน์แล้วแล้วบอกเราหน่อยว่า ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดของคุณไว้ด้านล่าง และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Senior Health ด้วยนะครับครับเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆที่เรานำเสนอในทุกสัปดาห์ เมื่ออายุเกิน 60 ปีกล้ามเนื้อจะค่อยๆฝ่อโดยที่คุณไม่รู้ตัว โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาสถาบันผู้สูงอายุแห่งชาติสหรัฐระบุว่าคนวัย 60 ที่ไม่ดูแลตัวเองอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อขาได้มากถึง 33% ภายใน 10 ปี ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งการเดินการยืนการเคลื่อนไหว และอาจนำไปสู่การล้ม หรือจำเป็นต้องใช้ไม้เท้า หรือรถเข็นในที่สุด สิ่งที่น่ากลัวคือการสูญเสียกล้ามน้ำเนื้อไม่เจ็บ ไม่แสดงอาการไม่มีไข้ไม่มีตะคริวมันแค่ค่อยๆเข้ามาวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าขาหนักเดินช้าลงต้องใช้มือยันตัวขึ้นจากเก้าอี้แล้วคุณก็โทษว่านี่คือความแก่แต่ความจริงไม่ใช่เพราะแก่ ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอการเสียกล้ามเนื้อขาคือการสูญเสียหลักฐานของความเป็นอิสระในชีวิต ช่วงเวลาเช้าหลังจากนอนมา 7-9 ชั่วโมงร่างกายเข้าสู่ห่วงดอดอาหาร ถ้าไม่เติมสารอาหาร ให้ทันเวลาร่างกายจะดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทนยิ่งอายุมากกล้ามเนื้อยิ่งฟื้นตัวยาก ดังนั้นมื้อเช้าคือโอกาสทองหากพลาดไปกล้ามเนื้อขาคุณจะอ่อนแรงลงตั้งแต่เช้าก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไรเสียอีก และเมื่อกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงระบบเผาผลาญจะเสียสมดุล การไหลเวียนเลือดจะลดลงเกิดอาการตะคริวขาชาเดินแล้วล้มบ่อย ขึ้นบันไดยาก และเกิดปัญหาทางสุขภาพอื่นๆ ตามมาเช่นนอนไม่หลับกระดูกพรุนเบื่ออาหารน้ำหนักเพิ่ม แต่ข่าวดีก็คือถ้าคุณเริ่มต้นอย่างถูกวิธีร่างกายจะเริ่มซ่อมแซมตัวเองได้แม้อายุจะมากแล้วก็ตามแค่ปรับมื้อเช้า ให้เหมาะสมกล้ามเนื้อก็จะเริ่มกลับมาความแข็งแรงของขาจะกลับคืนความทรงตัวดีขึ้นตะคริวน้อยลง และที่สำคัญที่สุดคือคุณยังคงเดินได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นใจ แล้วในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จักกับอาหารง่ายๆ 5 อย่างที่คุณสามารถหาได้ง่าย และมีอยู่ในครัวคุณเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ไข่ต้มเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะสามารถรักษาคุณค่าทางโภชนาการได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องเติมไขมันเพิ่มเติม ลองทำไข่คนที่ใส่ผักกอโขม หรือมะเขือเทศเพื่อเพิ่มรสชาติที่น่าสนใจทั้งสองตัวเลือกนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และแมกนีเซียมที่ช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในส่วนล่างของร่างกายทุกๆเช้าไข่ ไม่ใช่แค่เพียงอาหารเช้าแต่เป็นการป้องกันหลักที่ช่วยป้องกันการลดลงของกล้ามเนื้อขาหากคุณทำเช่นนี้ต่อเนื่อง เป็นเวลา 30 วัน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เช่นการลดอาการตะคริวการเพิ่มความแข็งแรงของขา และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการลุกขึ้น โดยไม่ต้องจับขอบเก้าอี้ทุกครั้ง เมนูอาหารเช้าชิ้นที่ 2 คือซีเรียลที่โรยด้วยเมล็ดเจียและข้าวโอ๊ต ซึ่งให้พลังงานที่สม่ำเสมอแก่กล้ามเนื้อของคุณ เพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดช่วงเช้า โดยเฉพาะเมื่อไข่เป็นแหล่งพลังงานให้กับกล้ามเนื้อนอกจากนี้การจับคู่ข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจียเป็นการแก้ปัญหาที่อดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษากล้ามเนื้อขาป้องกันการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อและปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดในขาเบตากลูแคนไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ในข้าวโอ๊ตมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ ช่วยดูดซึมสารอาหารของกล้ามเนื้อ และช่วยในการรักษาระดับ ฮับน้ำตาลในเลือดให้คงที่การรักษาระดับน้ำตาล ในเลือด ให้คงที่ช่วยให้ร่างกายสามารถจัดการกับโปรตีน และแร่ธาตุที่จำเป็นในการซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาได้ดีขึ้นสำหรับผู้สูงอายุการรักษาประสิทธิภาพของการเผาผลาญนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากความสามารถในการเผาผลาญมักจะลดลงหลังอายุ 60 ปี เมล็ดเจียเป็นแหล่งที่มีค่าในการให้กรดไขมันโอเมก้า-3 และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่นแคลเซียมโพแทสเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งสารอาหารทั้ง 4 นี้มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการหดตัวของกล้ามเนื้ออย่างมีสุขภาพดีและการส่งสัญญาณประสาท ซึ่งทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการตะคริวที่ขารวมถึงการเกร็งของขาที่เจ็บปวด ในตอนกลางคืนการเดินและการยืนนานๆ อาจทำให้ขาตึงแต่ว่าแมกนีเซียม ในเมล็ดเจียมีบทบาทสำคัญในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบโพแทสเซียมยังมีบทบาทสำคัญในการส่งออกซิเจนและสารอาหารไปยังเส้นใยกล้ามเนื้อที่มักถูกมองข้ามในร่างกายส่วนล่าง โดยการรักษาสมดุลของอิเล็กโทรไลต์และการไหลเวียนของเลือดในขา การทำเช่นนี้ไม่ยากเพียงแค่ผสมข้าวโอ๊ต3ช้อนโต๊ะกับน้ำ หรือนมจากถั่วสำหรับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จากนั้นทำการปรุงจนส่วนผสมมีความนุ่มใส เมล็ดเจีย1ช้อนโต๊ะแล้วคนให้เข้ากันหากต้องการเพิ่มความหวานตามธรรมชาติ และเสริมสารต้านอนุมูลอิสระสามารถตกแต่งด้วยกล้วยหั่น หรือบลูเบอร์รี่ตามชอบควรกินในขณะอุ่นๆ และควรกินภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอนผู้สูงอายุที่นำข้าวโอ๊ตและเมล็ดเจียมาใช้ในอาหารเช้า ได้เห็นการปรับปรุงในด้านการทรงตัวขณะยืนนานๆ หรือการปีนบันไดลดอาการปวดขาและเพิ่มความทนทานในระหว่างวันอาการตะคริวที่ขา มักจะหายไปเองซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากล้ามเนื้อได้รับการสนับสนุนที่จำเป็นสำหรับการฟื้นตัว ข้าวโอ๊ตถือเป็นตัวเลือกที่หลากหลายและดีต่อสุขภาพสำหรับอาหารเช้าผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปี สามารถรักษาความแข็งแรงความเป็นอิสระ และการมีส่วนร่วม ในชีวิตตามความต้องการของตนเองได้ โดยอาศัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนี้ เมนูอาหารเช้าชิ้นที่ 3 คือกล้วยกล้วยมักถูกเรียกว่ายาอิเล็กโทรไลต์จากธรรมชาติสำหรับผู้สูงอายุและการตั้งชื่อแบบนี้ก็มีเหตุผลกล้วยเป็นผลไม้ที่โดดเด่น ในด้านการป้องกันการตะคริวที่ขาการปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดการสนับสนุนการหดตัวของกล้ามเนื้อที่มีสุขภาพดีและการรักษาความแข็งแรงของขาในผู้สูงอายุเกิน 60 ปีเนื่องจากมีระดับโพแทสเซียมที่สูงการกินกล้วยทันทีหลังตื่นนอนเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะร่างกายมักขาดแร่ธาตุที่จำเป็นในเวลานี้กล้วยขนาดกลางมีโพแทสเซียมประมาณ 400 มิลลิกรัมซึ่งคิดเป็น 10% ของความต้องการรายวันที่ช่วยรักษาความสมดุลของประจุในเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อและช่วยในกระบวนการเคลื่อนไหวขององค์กล้ามเนื้อหากระดับโพแทสเซียมในกล้ามเนื้อต่ำเกินไปอาจทำให้กล้ามเนื้อหดตัวผิดปกติหรือเกิดตะคริวซึ่งทำให้เกิดอาการเกร็งในเวลากลางคืนหรือขยับขาไม่ได้ในขณะผ่อนคลายผู้สูงอายุมักประสบปัญหานี้โดยเฉพาะผู้ที่ทานยาขับปัสสาวะหรือมีปัญหาด้านการดูดซึมแร่ธาตุ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวาดาพบว่าผู้สูงอายุที่กินกล้วยเป็นประจำมีโอกาสประสบปัญหาตะคริวที่ขาน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้รับโพแทสเซียมเพียงพอถึง 33% กล้วยยังอุดมไปด้วยวิตามิน B6 ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยการสื่อสารของเส้นประสาทและส่งเสริมการทำงานระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อขาการปรับปรุงนี้จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวและการประสานงานในการเดิน อย่างไรก็ตามกล้วยอาจไม่ถูกใจทุกคนการบริโภคโพแทสเซียมมากเกินไปมีความเสี่ยงสำหรับผู้ที่มีโรคเบาหวานประเภท 2 ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือผู้ที่มีปัญหากับโรคไตเรื้อรังอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นหรือมีการเต้นของหัวใจผิดปกติในบางกรณีการเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกเต็มที่อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเนื่องจากมีน้ำตาลน้อยกว่าและมีแป้งต้านทานการย่อยที่สูงซึ่งช่วยชะลอกระบวนการย่อยอาหารและช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในสภาวะที่คงที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกินกล้วยคือหลังจากอาหารเช้าหลัก หากเกิดความหิวขึ้นมาการทานกล้วยร่วมกับข้าวโอ๊ตหรือเพิ่มเมล็ดเจียลงไปในข้าวโอ๊ตหรือกินเคียงกับโยเกิร์ตกรีกธรรมชาติจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นและช่วยย่อให้ระดับพลังงานคงที่ในผู้สูงอายุที่ไม่มีภาวะทางการแพทย์การทานกล้วยขนาดเล็ก1ลูกในตอนเช้าเพียงพอที่จะช่วยรักษาความสมดุลของอิเล็กโทรไลต์และป้องกันกล้ามเนื้อขาช่วยเพิ่มความแข็งแรงและชะลอการลดลงตามธรรมชาติของมวลกล้ามเนื้อกล้วยเป็นทางเลือกที่ง่ายราคาไม่แพงย่อยง่ายและเมื่อใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพกล้วยสามารถเป็นตัวช่วยที่ดีในการให้พลังงานและความมั่นใจสำหรับขาในช่วงเริ่มต้นของวัน เมนูอาหารเช้าชิ้นที่ 4 คือโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตกรีกเป็นทางเลือกที่หลากหลายและมีประโยชน์ต่อสุขภาพซึ่งมีคุณสมบัติหลากหลายสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อที่อาจเกิดขึ้นในตอนกลางคืนโยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนมากโยเกิร์ตทั่วไปเกือบ2เท่าและให้เนื้อครีมที่หรูหราด้วยกระบวนการกรอง3ขั้นตอนที่ขจัดของเหลวส่วนใหญ่ การฟื้นฟูกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่น่ากังวลโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อจะยังคงดำเนินต่อไปหากไม่ได้รับโปรตีนที่เหมาะสมในตอนเช้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขาของผู้สูงอายุที่ได้รับผลกระทบจากการลดลงของกิจกรรมการไหลเวียนของเลือดและการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโยเกิร์ตกรีก 70 กรัมมีโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ 17 กรัมโดยมีลูซีนเป็นกรดอะมิโนหลักที่กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อนอกจากนี้โยเกิร์ตกรีก ยังมีแคลเซียมและวิตามินดีซึ่งช่วยรักษากระดูกให้แข็งแรงและสนับสนุนการประสานงานของระบบประสาท และกล้ามเนื้อซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการปรับปรุงการทรงตัวและการเดินที่ราบรื่น นอกจากนี้โปรไบโอติกที่พบในโยเกิร์ตก็เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้และยังช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและลดการอักเสบเรื้อรังซึ่งช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดในขางานวิจัยจากมหาวิทยาลัย MI ในเนเธอร์แลนด์พบว่าผู้สูงอายุที่บริโภคโปรตีนคาเซอีน 20 กรัมในตอนเช้าและมีการออกกำลังกายเบาๆพบว่ามีกำลังขาเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง 6 สัปดาห์ นอกจากนี้กลุ่มเดียวกันยังรายงานว่ามีอาการตะคริวขาตอนกลางคืนลดลง และมีการทรงตัวที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าไม่ทุกคนจะมีความทนทานต่อโยเกิร์ตกรีกหากคุณประสบปัญหาทางการย่อยอาหาร หรือมีปัญหาการย่อยแลคโตสควรพิจารณาเลือกตัวเลือกที่ไม่มีแลคโตสนอกจากนี้คุณอาจต้องการพิจารณาทางเลือกที่ทำจากนมแพะหรือนมแกะซึ่งมักจะเบากว่าต่อระบบการย่อยอาหารหลีกเลี่ยงโยเกิร์ตจากร้านค้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาล หรือที่มีรสชาติ และน้ำตาลเทียม ซึ่งอาจทำให้เกิดการอักเสบขัดขวางการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และเพิ่มระดับน้ำตาล ในเลือดสำหรับผู้ที่อายุเกิน 60 ปี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดควรกินโยเกิร์ตกรีกภายใน 1 ชั่วโมง หลังตื่นนอน หรือประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากที่ทำกิจกรรมเช้าบางอย่างการเติมผลเบอร์รี่ที่ไม่มีน้ำตาลและผักงอบเชยหรือเมล็ดเชียลงในโยเกิร์ตก็สามารถเพิ่มรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการได้โยเกิร์ตกรีกเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้สำหรับสุขภาพขาเนื่องจากมีระดับโปรตีนสูงการย่อยได้ดีและมีความหลากหลายการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่เพิ่มขึ้นความมั่นคงในร่างกายและพร้อมที่จะเผชิญกับวันข้างหน้า ที่ 5 ในรายการตัวเลือกอาหารเช้าคือการเพิ่มปลาแซลมอนหรือปลาไขมันอื่นๆ เช่นปลามักกะเรนและปลาซาดีนลงในอาหารเช้าของคุณอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อเสริมการฟื้นฟูกล้ามเนื้อในขาหลังจากอายุ 60 ปีกรดไขมันโอเมก้า-3 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง EPA และ DHA ที่พบในปลาชนิดเหล่านี้เป็นสารประกอบที่มีพลัง ซึ่งได้รับการพิสูจน์ว่ามีความสามารถในการเพิ่มความไวต่ออินซูลินลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ และช่วยดูดซึมโปรตีนในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ การรวมกันของสารเหล่านี้ช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูกำลังขา และลดผลกระทบจากการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดจากทอนรมชาติ การวิจัยที่เผยแพร่ในวารสารอเมริกัน Journal of Clinical Nutrition ระบุว่าผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 65 ปีที่บริโภคปลาไขมัน 2 มื้อไอแต่ละสัปดาห์สามารถรักษามวลกล้ามเนื้อขาได้มากกว่าคนที่บริโภคเนื้อแดงหรือไม่ได้ทานปลาในการรับประทานอาหารโดยกลุ่มที่ทานปลาแสดงให้เห็นการปรับปรุงในการเดินการทรงตัวที่ดีขึ้น และลดความเสี่ยงในการล้มลงถึง 36% กลไกที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของมัน การอักเสบเรื้อรังเป็นปัจจัยที่ไม่เด่น แต่มีผลเสียที่ทำลายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในร่างกายส่วนล่างอย่างไรก็ตามการเพิ่มกรดไขมันโอเมก้า-3สามารถบรรเทาผลกระทบจากมันได้อย่างมากปลาแซลมอนเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยได้เดี่ยม โดยให้โปรตีน 20 กรัมต่อ 100 กรัมเมื่อปรุงสุก นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B12 และ D ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการส่งผ่านสัญญาณประสาทและช่วยเสริมการประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อและสมองขณะเคลื่อนไหว วิธีที่ง่ายที่สุดในการเตรียมมันคือการย่างปลาแซลมอนสด ในน้ำมันมะกอกสกัดเย็น 3-4 นาที ในแต่ละข้างทานคู่กับมันฝรั่งหวานอบผักนึ่งหรืออะโวคาโดหั่นเป็นแผ่นเพื่อสร้างมื้อเช้าที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุโปรตีนสูง และไขมันดีเลือกทานปลาแซลมอนรมควันที่ไม่มีน้ำตาล หรือพิจารณาทานอาหารเสริมจากน้ำมันปลาแซลมอน หากตารางเวลาของคุณไม่เอื้ออำนวยให้ต้มปลาในตอนเช้า นักโภชนาการส่วนใหญ่เห็นว่าการได้รับสารอาหารจากอาหารทั้งมวลนั้นดีกว่าการพึ่งพาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ควรพิจารณานิสัยการกินของคุณหากคุณพบปัญหาในการย่อยไขมันโรคตับไขมัน หรือระดับคอเลสเตอรอลที่สูง การรับประทานอาหารในตอนเช้าเมื่อท้องของคุณยังค่อนข้างว่าง และเริ่มจากการรับประทานในปริมาณที่น้อย สามารถช่วยได้ควรเลือกปลาอบหรือนึ่งแทนการทอดหากคุณรู้สึกท้องอืด หรือย่อยช้าให้ลองลดปริมาณลงเหลือแค่สัปดาห์ละครั้งนอกจากนี้ด้วยคำแนะนำจากแพทย์คุณอาจพิจารณาทางเลือกในการใช้เอนไซม์ย่อยอาหาร ปลาที่มีไขมันเช่นปลาแซลมอนมีประโยชน์มากมายที่นอกเหนือจากโปรตีน พวกมันทำงานเหมือนสารหล่อลื่น ตามธรรมชาติที่อยู่ภายในร่างกายของคุณทำให้กล้ามเนื้อของคุณยืดหยุ่น และสุขภาพดีพร้อมฟื้นฟูได้ดีการสนับสนุนหลักของพวกมันช่วยให้ขาของคุณต่อสู้กับการลดลงที่ละเอียดอ่อนที่มาพร้อมกับกระบวนการชราภาพสิ่งสำคัญคือการตระหนักว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไรการเพิ่มแค่หนึ่งมื้อของปลาแซลมอนลงในอาหารเช้าของคุณในแต่ละสัปดาห์สามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการเดินได้อย่างมั่นคงรักษาความสมดุลและมีชีวิตที่กระฉับกระเฉง เมนูที่ซ่อนอยู่เกลือแร่ธรรมชาติคุณภาพสูงคู่กับมันฝรั่งหวานที่นึ่งอย่างสมบูรณ์ในตอนต้นของวิดีโอฉันกล่าวว่าจะเปิดเผยเมนูนี้มันไม่ใช่สิ่งเสริมมันไม่ใช่อาหารซูเปอร์ฟู้ดราคาแพง มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่เกือบทุกครัวเรือนมีในครัวมันฝรั่งหวานจะถูกนึ่งอย่างชำนาญและโรยด้วยเกลือทะเลเซลิกเบาๆมันดูเหมือนง่ายแต่มันมีผลกระทบที่กว้างขวางหลังจากที่มีความเหนื่อยล้าในตอนกลางคืนมันฝรั่งหวานที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนสามารถช่วยเติมเต็มคลังไกลโคเจนในกล้ามเนื้อของคุณ มันฝรั่งหวานเด่นกว่าตัวเลือกอาหารเช้าทั่วไปเพราะแป้งของมันไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น มันให้พลังงานที่คงที่ช่วยป้องกันความอ่อนล้าในกล้ามเนื้อในตอนเช้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขาที่เสี่ยงต่อการเป็นตะคริวปวดบวมและอ่อนแอลงเมื่อไม่ได้รับการบำรุงที่เพียงพอมันฝรั่งหวานมีโพแทสเซียมแมกนีเซียมแมงกานีสและวิตามินซีจำนวนมากซึ่งช่วยในการรักษาการไหลเวียนของเลือดในขาการควบคุมการส่งสัญญาณประสาทและแก้ไขความอ่อนแอในขาที่เกิดจากการขาดดุลของอิเล็กโทรไลต์ แมกนีเซียมมีบทบาทในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อซึ่งช่วยเสริมความมั่นคงในการยืนและการเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันลดอาการตะคริวและลดความตึงเครียดเกลือธรรมดาต่างจากเกลือทะเลเซลติกอย่างมากเกลือทะเลเซลติกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ผ่านการแปรรูปจากทะเลที่มีธาตุรองมากกว่า 80 ชนิดซึ่งจำเป็นสำหรับร่างกายของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกล้ามเนื้อในการทำให้การหดตัวราบรื่นและประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ช่วยป้องกันการตะคริว เหมือนกับการใช้เกลือบริสุทธิ์เกลือชนิดนี้จะช่วยควบคุมความดันของเหลว ในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อฟื้นฟูอิเล็กโทรไลต์ในสัดส่วนที่เหมาะสม และส่งเสริมการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อขางานวิจัยที่ดำเนินการโดยสถาบันโภชนาการแร่ธาตุแห่งฝรั่งเศสพบว่าผู้เข้าร่วมที่บริโภคอาหารเช้าที่มีเส้นใยสูงรวมถึงมันเทศคู่กับเกลือทะเลที่มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมพบว่ามีการปรับปรุงการทรงตัวเพิ่มขึ้น 41% และลดความเสี่ยงในการหกล้มเกือบ 50% ในช่วงระยะเวลา 90 วันวิธีการใช้ก็ง่ายเพียงทาเกลือเคลติกเล็กน้อยบนมันเทศที่นึ่งสุกแล้วทานในขอ ณที่ยังอุ่นอยู่ประมาณ 10 นาทีก่อนมื้อเช้าหลักหลังจากดื่มน้ำอุ่น วิธีนี้ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีในช่วงเช้า และช่วยดูดซึมแร่ธาตุที่จำเป็นได้ดียิ่งขึ้น เพียงแค่ทำตามนี้ทุกวัน เป็นเวลา1 สัปดาห์คุณอาจจะรู้สึกถึงความเบาขึ้นในการเดินความชาในขาลดลงลดการเป็นตะคริว และรู้สึกสะดวกสบายยิ่งขึ้นในการลุกขึ้นยืน โดยไม่ลังเลหรือโซเซหลายคนมักมองข้ามอาหารเช้าแบบนี้สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปี ซึ่งมันสามารถช่วยสนับสนุนการรักษาสมรรถภาพของขาให้แข็งแรงในวัยชราการสร้างกิจวัตรในตอนเช้าที่เน้นการเสริมสร้างความแข็งแรงและความมั่นคงของขา จึงเป็นสิ่งสำคัญขณะที่การรับประทานสารอาหารที่เหมาะสมมีบทบาทสำคัญ การให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาทุกวัน เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมได้ดีที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ควรทำผู้สูงอายุสามารถเริ่มต้นกิจวัตรเช้าที่ง่ายๆ ที่สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความสมดุลให้กับขาของพวกเขาได้ เมื่อตื่นนอนควรดื่มน้ำอุ่นที่ผสมเกลือแร่ธรรมชาติเล็กน้อย โดยปกติแล้วผู้คนมักจะรู้สึกขาอ่อนหรือไม่มั่นคง หลังจากตื่นอ่อน ซึ่งมักเกิดจากการขาดน้ำและระดับอิเล็กโทรไลต์ต่ำ จากการนอนหลับยาวนานนอกจากการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดแล้วน้ำอุ่น 250 มล.กับเกลือเคทิกหรือเกลือฮิมาลายันเศษ1/5 ช้อนชายังช่วยคืนสมดุลของอิเล็กโทรไลต์ได้ดีหลังจากดื่มน้ำไปสักครู่แล้ว ก็เริ่มมื้อเช้าตามปกติจากนั้น ให้ทำการออกกำลังกายเล็กๆ เช่นการยกขาและการทรงตัวใช้เวลาประมาณ 3 นาที ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นแนะนำให้ ห่อทำในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนยกขาขึ้นจากพื้นประมาณ 12 ถึง 24 เซนติเมตรแล้ว ค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นเปลี่ยนข้างทำทั้งหมด 5 รอบท่าออกกำลังกายนี้จะช่วยเสริมความมั่นคง และการรับรู้ร่างกายลดโอกาสการหกล้มขณะลุกจากเตียงหรือออกจากห้องนอนท่านี้ยังช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อขา ต้นขาและสะโพก ซึ่งมักจะเป็นกล้ามเนื้อที่ลดขนาดลงเมื่ออายุมากขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการลุกจากเตียงเร็วเกินไปเพราะมันอาจทำให้รู้สึกเวียนหัวหรือไม่มั่นคง จนถึงขั้นหกล้มได้แนะนำให้หายใจลึกๆ3 ครั้งค่อยๆนั่งขึ้นแล้วหมุนข้อมือและข้อเท้าเล็กน้อยวิธีนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปที่สมองและร่างกายส่วนล่างทำให้คุณเริ่มวันใหม่ได้อย่างมั่นคง และลดการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เมื่อรวมกับการทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับอิสรภาพการเคลื่อนไหวและสุขภาพขาของคุณในระยะยาว สุดท้ายควรออกไปหามุมแดดในตอนเช้าเพียง 5 นาที จะช่วยเพิ่มการผลิตวิตามินดีจากแสงแดด ซึ่งสำคัญสำหรับการเสริมสร้างกระดูกและช่วยในการดูดซึมแคลเซียม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบ่อข้อมือและข้อเท้าสำหรับผู้ที่มีอาการขาอ่อนแอหรือกล้ามเนื้อหดหายควรใส่ใจเรื่องนี้ให้มาก การทำกิจกรรมนี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับขาและกระตุ้นกระบวนการสำคัญภายในร่างกาย เมื่อคุณตื่นนอนควรหลีกเลี่ยงการอดอาหารเป็นเวลานาน เพราะหากข้ามมื้อเช้าเป็นระยะเวลานานร่างกายอาจเข้าสู่สภาวะคาทาบอลิก ซึ่งจะทำให้ร่างกายต้องใช้กล้ามเนื้อในการผลิตพลังงานแนะนำให้ทานอาหารเล็กน้อย เช่นมันเทศ นึ่งครึ่งหัวไข่ ต้ม1ฟองหรือข้าวโอ๊ตจานเล็กๆ เพียงการกระทำเล็กๆนี้ก็จะช่วยหันหเก่าทำลายกล้ามเนื้อไปสู่กระบวนการฟื้นฟูแทน เมื่อปฏิบัติตามกิจวัตรเช้า หรืออาหารเช้าเหล่านี้ทุกวันคุณจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวในขาของคุณทีละน้อย อาการสถานขณะยืนจะลดลงคุณจะรู้สึกมั่นใจ ในการรับมือกับตะคริวที่ไม่คาดคิด และที่สำคัญที่สุดคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณอีกครั้งคุณเป็นเจ้าของร่างกายของตัวเองไม่ใช่ปลาออยให้มันควบคุมคุณการทานมื้อเช้าที่มีสารอาหารดีเป็นประจำจะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาของคุณและเพิ่มความมั่นคงในการเดิน นี่คือการทานอาหารเช้าที่ได้รับการพิสูจน์จากวิทยาศาสตร์แล้วว่าจะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาเพิ่มความมั่นคงในการเดินและกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังขาของคุณด้วยการทานมันเทศนึ่งกับเกลือแร่ธรรมชาติเล็กน้อยทุกอย่างเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับดีๆในการดูแลขาให้แข็งแรงและมีสมรรถภาพในวัยเกษียณไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเช้าที่ดีการดื่มน้ำอุ่นกับเกลือแร่หรือการทำกิจวัตรเช้าที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของขาคุณจะเริ่มเห็นความแตกต่างได้ในระยะเวลาไม่นาน เราต้องการรู้ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้างมีอะไรที่คุณจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับขาของคุณบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้กับคนที่คุณรักและกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่มีคุณภาพเรามีเนื้อหาที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขยิ่งขึ้นทุกการติดตามของคุณสำคัญกับเรามาก